وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ผู้ฟังผู้รับชมทุกๆท่านนะครับ ในรายการนิติศาสตร์อิสลามเรานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของวิชาฟิกนะยังไม่ลงเรื่องราวของตอฮาเราะห์ซึ่งเป็นบทแรกนะครับ แต่ขอปูพื้นฐานนะโดยเฉพาะคำนิยามนะครับศัพท์เทคนิคที่เราใช้พูดกันทับศัพท์บางคนที่เขา เพิ่งมารับอิสลามหรือบางคนที่เพิ่งศึกษาอิสลามเนี่ยใหม่ๆเนี่ยพี่น้องบางทีก็ไม่เข้าใจบอกว่าฮุกกลมอะไรคือฮุกกลมบอกกูโบอะไรคือกูโบ นะเราบอกว่าฟัดดูอะไรคือฟัดดูเราบอก สุนัตอะไรคือสุนัตไม่รู้จัก เพราะคำเหล่านี้เป็นคำภาษาอาหรับ นะครับที่ไม่แปลกพี่น้องที่จะบอกว่าไม่เข้าใจเพราะไม่คำภาษาอาหรับ ดังนั้น เวลาคนที่มาเรียนศาสนาเนี่ยมันก็อยู่ที่พื้นฐานนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เขาฟังบรรยายจนกระทั่งแม่เข้าเส้นเลือดแล้วเนี่ย พูดคำไหนก็เข้าใจหมดแหละทำไมอ่ะเพราะฟังจนกระทั่งรู้แล้ว นะพอบอกว่าฟัดดูกีฟายะรู้เลยไม่ต้องอธิบายแล้วฟัดดูกีฟายะคืออะไร นะ ดังนั้นพี่น้องครับเรื่องของการเรียนศาสนาเนี่ย ฮุกกลมของมันคืออะไรพี่น้องรู้ไหมเป็นฟัรดูอีนเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ คนไม่เรียนศาสนาเนี่ยบาป บางคนบอกอาจารย์นี้ยุ่งเลยลูกฉันไปเรียนสามัญ คำว่าเรียนศาสนาตรงนี้พี่น้อง นะบางคนบอกว่าต้องเข้าโรงเรียนใช่ไหม เรื่องของโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสถานที่นะครับ ที่รู้กันว่าโรงเรียนไว้สอนมีครูมีนักเรียน แต่ถามว่าในสมัยก่อนเนี่ย มีโรงเรียนไหมพี่น้อง เมื่อก่อนเนี่ยสมัยท่านนบีเนี่ยตั้งโรงเรียนไหมไม่มีโรงเรียนหรอกครับ ก็หมายถึงว่านบีเนี่ยนะจะสอนแล้วก็ไปเรียนที่มัสยิด โรงเรียนที่นบีหมายถึงก็คือเรียนที่มัสยิดนั่นแหละในสมัยก่อนเวลานบีสอนเนี่ยนบีก็คือครู บรรดาซอฮาบะห์ก็เป็นลูกศิษย์เป็นนักเรียน นะ นั่นหมายความว่าบุคคลหนึ่งที่อาจจะส่งไปเรียนสามัญแต่ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่มีความรู้ศาสนาแล้วก็สอนในบ้าน อันนี้ก็ไม่ถึงกับบาปไม่ถึงขั้นไม่เข้าคำว่าบาปไม่เป็นบาปเพราะอะไรเพราะนั่นแหละก็คือเรียนนั่นแล้วเรียนกับพ่อแม่ คนที่เป็นสามีแต่งงานไป แต่งงานกับภรรยาภรรยาเป็นมุอัลลัฟคำถามว่าต้องให้ภรรยาเนี่ยไปเรียนที่สันติชนไหม สันติชนเป็น โรงเรียนที่เป็นที่รู้กันว่าไปเรียนเรื่องของมุอัลลัฟ บางคนก็บอกต้องเรียนสิอาจารย์เพราะเป็นที่เรียนของมุอัลลัฟแต่ว่าถ้าเกิดสามีเขาสอนเองล่ะ สามีเป็นโต๊ะครูสามีเป็นคนที่มีความรู้เรียน ตาริกามาเรียนฟัรดูอีนมามีความรู้เรื่องศาสนาพอสมควร ถามว่าเขาสอนเองได้ไหมสอนได้ นะสอนเองได้พี่น้อง เด็กคนหนึ่งไม่เข้าไปเรียนกุรอานในโรงเรียนแต่คุณพ่อเขาสอนเองที่บ้านล่ะก็นั่นก็พ้นฟัรดูแล้ว แต่ที่โรงเรียนมันจะเป็นสังคมพี่น้อง มันจะเป็นสังคม นะเดี๋ยวนี้ก็เรียกโฮมสคูลเรียนที่บ้านก็ได้ แต่ประเด็นก็คือว่าต้องเรียนจะเรียนด้วยวิธีไหนบางคนเรียนด้วยการฟังบรรยายบางคนเรียนแบบตะลักกีแบบตัวต่อตัวเลยนะครูต่อครูเลยครูเข้าครูทีละคนเลยเอาว่ากันไป แล้วต้องเรียน ส่วนวิชาสามัญเขาเรียกเป็นฟัรดูกิฟายะ ในหมู่เก็มไหน ในตำบลไหนที่ขาดแคลนหมออันนี้ต้องส่งคนไปเรียนพี่น้อง นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวป่วยขึ้นมาเราจะไปรักษาที่ไหนอ่ะ ไม่มีคนที่รักษา แต่ถ้าเรื่องฟัรดูอีนเรื่องละหมาดอันนี้วาญิบเหนือทุกบุคคลที่จะต้องเรียนรู้ศาสนา ไม่ใช่ว่าคนคนนี้ เรียนศาสนาเรียนละหมาดเป็นแล้วไอ้คนอื่นทั้งหมู่เก็มละหมาดไม่เป็นเลยรอดไม่ใช่ ดังนั้นคำว่าฟัรดูกิฟายะ ก็คือเมื่อคนหนึ่งคนใด ทำให้ ที่เหลือเนี่ยพี่น้อง นะ ตกไปด้วยหมายถึงว่าลดพ้นไปจากการบาปด้วยยกตัวอย่างเช่นละหมาด อะไรครับละหมาดญะนาซะห์ ในหมู่เกมมีคนมาละหมาดจัดการศพแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ทั้งหมู่เกมก็เป็นไง ไม่มีบาปแล้ว แต่ถ้าเกิดทั้งหมู่เกมเห็นใจก็เลยไม่ละหมาดให้กับมยัดนั่น ปล่อยให้ขึ้นอืดเน่าไปพี่น้องบาปกันทั้งหมู่เกมเลย ดังนั้นพี่น้องครับคำขู่บางอย่างเนี่ย นะเช่น ถ้าแก อะไรทำอะไรที่ไม่ถูกเนี่ยนะ จะไม่ละหมาดญะนาซะห์ให้ไม่อะไรให้ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเหมือนเป็น คำพูดที่ดู ต่อต้านอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ถูกพี่น้องก็ต้องหน้าที่ก็คือทำนั่นเองก็ต้องปฏิบัตินั่นเอง นะแต่ว่าจะตั้ง เป็นเงื่อนไขเอาไว้นะครับสำหรับคนที่สมมติคนที่บ้านไหนติดยาสมมุติเนี่ยอิหมัมจะไม่ไปละหมาดให้ก็คือเป็นเรื่องของท่านท่านก็ไปละหมาดของท่านคือมันเป็นกีฟายะไง มันเป็นกีฟายะ ก็ว่ากันไปอันนี้คือตามลักษณะคนดีคนไม่ดีอยู่แล้วคนดีแน่นอนนะครับนะ คนก็อยากจะมาร่วมละหมาดญะนาซะห์ให้นะส่วนคนที่ไม่ดีแน่นอนพี่น้องนะชื่อเสียงมันไม่ดีสร้างความเสียหายบนดุนยาไว้เยอะนะ คนไม่ชอบก็เยอะแน่นอนมาถึงเวลาวันที่เสียชีวิตคนก็จะมาไม่เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะ มาดูเรื่องของ คำนิยามนะครับคำศัพท์ของนิติศาสตร์เนี่ย เราผ่านไปแล้วนะฟัรดูเราผ่านเรื่องของวาญิบไปแล้วนะครับข้อแตกต่างของมันประเภทของมันก็คือฟัรดูกิฟายะฟัรดูอีนนะ มาดูเรื่องของอันที่3พี่น้องครับก็คือคำว่ามันดูบหรือว่าอัสซุนนะห์ อัสซุนนะห์ ในความหมายของ นิติศาสตร์อิสลามพี่น้อง นะก็คือสิ่งที่ศาสนามีบัญญัติให้กระทำ นะ โดยไม่ได้บังคับแปลว่าส่งเสริม นะ หรือสิ่งที่ผู้กระทำเมื่อกระทำแล้วเนี่ยจะได้รับการสรรเสริญ นะได้ผลบุญพิเศษได้การยกระดับพิเศษ ส่วนคนที่ละทิ้งเนี่ยจะไม่ได้รับ โทษบาปหรือการตำหนิ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายคนคนหนึ่งที่ไม่ละหมาด รอวาติบ อันนี้ต้องตำหนิด่าทอกันไหมไม่ คนคนหนึ่งที่ไม่ได้ถือศีลอด ในวันจันทร์วันพฤหัสซึ่งเป็นสุนัตเนี่ย โอ้ต้องด่ากันเลยไหม ไม่ต้อง <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของ การส่งเสริมเขาเรียกว่าภาคอาสา ทำก็ได้ ทำก็ได้ได้ผลบุญไป ไม่ทำ ก็ไม่ถึงกับบาป แต่ถามว่าดีไหมก็ต้องไม่บอกไม่ดีเท่าไหร่ทำไมไม่ดีล่ะก็ทำมันดีกว่า นะแต่ไม่ทำก็ไม่ถึงกับบาป แต่คำว่าอัสซุนนะห์ใน คำนิยามของวิชากีดะห์ ความที่ตรงกันข้ามกับมันก็คือคำว่าบิดอะห์เลยนะ คือหลายๆคนเวลาสอนฟิกปั๊บเนี่ย คือพูดคำว่าบิดอะห์ง่ายเหลือเกินพี่น้อง นะคำว่าบิดอะห์เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงในคำศัพท์ที่เราจะเห็นบ่อยเลยก็คือคำว่าบิดอะห์ที่อยู่ในวิชาอะกีดะห์ เพราะถ้าไม่ใช่ซุนนะห์มันเป็นบิดอะห์เลยเพราะว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยเอาจากสิ่งอื่นไม่ได้พี่น้อง นะไปเอามาจากสิ่งคือต้องเอามาจากกิตาบุลลอฮ์แล้วก็ซุนนะห์ของท่านนบีใช่ไหม แล้วก็ความเข้าใจของซอฮาบะห์ นะ ถ้าอื่นเชื่ออื่นเหนือกว่านี้ไปมันก็กลายเป็น อะไรเป็นบิดอะห์ขึ้นมา แต่ถ้าเรื่องของ ซุนนะห์เนี่ยตรงข้ามของมันก็คืออะไร ก็คือมักกะโร ซุนนะห์ตรงข้ามกับมักกะโร ใช่ไหม ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเรื่องของซุนนะห์ในเรื่องของวิชาฟิกก็คือสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำ ส่วนคนที่ละทิ้งก็ไม่เป็นบาปเช่น นะ ให้มั่นใจตัวอย่างที่เป็นสุนัตนะ ให้มั่นใจในเรื่องของหนี้สินอันนี้ตัวอย่างของในหนังสือ นะครับฟิกฮุลอิสลามีนะนิติศาสตร์อิสลามของดร.วะฮบะห์ซูไฮลีเล่มที่1ได้เขียนเอาไว้ว่าตัวอย่างเช่น การมีหนี้สินพี่น้องครับ นะด้วยกับการบันทึกหรือมีเอกสาร ข้อชี้ขาดของมันก็คือว่าเป็นสุนัต นะผู้กระทำจะได้รับผลตอบแทนผู้ที่ละทิ้งจะไม่ได้รับการลงโทษ บางทีสมควรที่จะได้รับ นะบางทีเนี่ยสมควรที่จะได้รับการตำหนิติเตียน นะบางครั้งเนี่ยก็ท่านนบีก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ประเด็นก็คือว่าอันนี้เตือนกัน คือไม่ถึงกับด่าประณามแต่ก็เตือนกันว่าให้ทำนะลูกทำไมไม่ละหมาดสุนัตล่ะที่เตือนกันพี่น้อง นะ คือเรื่องของการบันทึกเนี่ย จริงๆแล้วในหลักการศาสนาของเราพี่น้องครับความเชื่อใจกันก็เป็นพื้นฐานอามานะ ใช่ไหมแต่ต้องใช้หนี้เป็นวาญิบอยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่จะทำเวลาจะเป็นหนี้กันเนี่ยเขาให้มีพยานให้มีการลงบันทึกเอาไว้ว่ายืมวันนี้ เท่าไรจำนวนเท่าไรจะชดใช้เมื่อไหร่ ถามว่าที่ ลงบันทึกเอาไว้เพื่ออะไร เขาเรียกว่าซิกอ เพื่อเป็นหลักฐาน เพื่อทำให้เกิดความมั่นใจ แล้วถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งล้มหายตายจากไปแล้วพี่น้องหนี้มันไม่ได้ยกตามคนตายไปนะ ถูกไหมเวลาที่คนตายคนหนึ่งท่านนบีถึงบอกว่าถึงถามก่อนว่ามีหนี้ป่ะ ถ้ามีหนี้เนี่ยทายาทต้องรับชดใช้ แสดงว่าหนี้เนี่ยมันไม่ได้หายไปตามการเสียชีวิตมันก็ยังคงเป็นภาระผูกพันกันไปอยู่ โดยเฉพาะคนที่เหลือไว้เช่นทายาทต้องดูแลต่อ ปรากฏว่าไอ้ตอนไปยืมกันไม่มีหลักฐานเลย ไม่มีหลักฐานเลยสลิปอะไรไม่มีสลิปโอนอะไรสมัยก่อนไม่มีสลิปใช่ไหม ก็รับกันสดๆแล้วสมมติว่าบอกว่าเนี่ยไอ้ย่อเป็นหนี้ เสียไปแล้วตายไปแล้วไอ้ย่อเป็นหนี้อยู่100,000ถามว่าคนที่เขา จะใช้เนี่ยเขาจะมั่นใจไหม แกก็อาจจะโกหกก็ได้หรือไอ้ย่อฉันอาจจะใช้ไปแล้วก็ได้ อะไรคือความมั่นใจพี่น้อง การบันทึก หรือการมีพยาน นะอันนี้ศาสนาส่งเสริม ให้กระทำเป็นสุนัต <coughs> เป็นสุนัต เป็นสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้น เวลาที่จะมีการยืม สตังกันอันนี้แบบใหญ่ๆนะพี่น้องไอ้บาท2บาท50บาทอะไรมันเป็นไรหรอก แต่ยืมกันหลักหมื่นหลักพันเนี่ย หรือหลักแสนเนี่ย นะบันทึกเอาไว้ก็ดีนะครับเพราะเป็นสุนนะ ต่อมาครับอัลมันดูบ หรือว่าสุนัตนั่นแหละนะได้ถูกขนานนามสำหรับกลุ่มอื่นจากกลุ่มฮานาฟี นะว่าเป็น ซุนนะห์นาฟิละห์ ก็จะเรียกว่าซุนนะห์นาฟิละห์ หรือว่าอันนาฟิละห์นาวาฟินถ้าเกิดพี่น้องเจอคำว่า อัสซอลาตุนนาวาฟิลการละหมาดนาวาฟินบางคนก็ว่าเอ๊ะละหมาดนาวาฟินเนี่ยละหมาดอะไร ก็ละหมาดสุนัตแปลว่าเกินนาวาฟินเนี่ยแปลว่าเกินเกินอะไรครับเกินกว่าที่ศาสนาบังคับก็เป็นเรื่องของส่งเสริม ละหมาดที่เกินกว่าฟัรดู5เวลาเรียกว่านาวาฟิล มุสตะฮับ อิสติฮบาบแปลว่าชอบ นะมุสตะฮับก็คือชอบให้กระทำก็คือสุนัตนั่นเอง ตะตะวะ นะตะตะวะ ซึ่งตะตะวะเนี่ย เป็นคำศัพท์ที่นบีใช้ นะในหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีซึ่งมีชายคนหนึ่งเนี่ยมาถาม มากับผมเผ้ายุ่งเหยิงพี่น้องพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำไมเพราะเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนชนบท ผมเผ้านะไม่ค่อยหวี คือคน ถ้าพูดภาษาไทยเลยคนบ้านนอกเนี่ยพี่น้องบางทีก็ไม่ได้พิถีพิถันนะคือตามสภาพของเขานะอันนี้ไม่ใช่เป็นการดูถูกอะไรนะพี่น้องกำลังพูดถึงความเป็นอยู่เขาคือเรียบๆง่ายๆคนเมืองนี่กว่าจะออกจากบ้านได้อัลลอฮ์ นะรีดแล้วรีดอีกเสื้อผ้าแม่งต้องหน้าผมต้องเป๊ะเห็นไหม คนเมืองก็จะอีกแบบนึงคนชาวบ้านบ้านนึงเขาก็นะเสืออะไรนะใส่เสื้อเดินออกทุ่งแล้วนะทำนาว่ากันไปคนสมัยก่อนพี่น้อง นะมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ ก็มาเป็นคนชนบทเข้ามาในเมืองพูดจาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะเสียงมันอู้อึงไปหมดอื้ออึงไปหมดนบีก็เลยเรียกมา ชายคนนั้นก็ถามว่าละหมาด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนั้น นะคือเอาไม่ใช่สิชายคนนั้นมาถึงก็มาถามเรื่องอิสลามนบีก็บอกละหมาดกับละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยมี5เวลา อิลฮัตตาตะตะวะ นะที่เหลือจากนั้นก็เป็นสุนัตแหละตะตะวะตัวนี้ก็แปลว่า ที่เหลือกว่านี้เป็นสุนัตหมดแล้ว นะ นั้นคำว่าตะตะวะเนี่ยก็เอามาจากในหะดีษนะแต่ถ้าเกิดเป็นรากศัพท์ของภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่าพัฒนาเนี่ยตะตะวะแปลว่าพัฒนา ถ้าหากว่าเราจะเอามาบอกว่า คนคนหนึ่งจะมีการพัฒนาพี่น้อง พัฒนาก็คือทำให้มันดีกว่าเดิม พื้นฐาน ถ้าบอกว่าระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานขั้นพื้นฐานน้ำไฟประปา นี่พื้นฐานจำเป็นต้องมีอยู่แล้ว แต่ถ้าพัฒนาขึ้นไปล่ะ โอ้มีรถไฟฟ้า นี่พัฒนา เห็นไหม อะไรที่มันพิเศษขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกพัฒนาขึ้นไปทำให้มันดีกว่าเดิมเราก็เหมือนกันเราเป็นมุสลิม พื้นฐานเราให้ดีพี่น้องฟัดู5เวลารุกลอิสลามเราดีและพัฒนาด้วยกับการทำอะไร สิ่งที่เป็นข้อส่งเสริมในเรื่องศาสนาคือสุนัตต่างๆเรียกต่อตะวะ นะหรือว่า อิห์ซานหรือว่าฮะซัน นะก็แปลว่าดีทำให้มันดีขึ้น นะฟัดูเนี่ยคือพื้นฐาน ส่วนสุนัตเนี่ยคือทำยกระดับให้มันดีขึ้น กลุ่มอัลฮานาฟียะห์ได้แบ่งมันดูบหรือแบบสุนัตออกเป็น3ประเภทด้วยกัน 1. มันดูบมุอักกัด นะหรือว่าซุนนะห์มุอักกะดะห์ มันดูบมุอักกัดก็คือ เช่นการละหมาดญะมาอะห์รวมกัน กลุ่มฮานาฟียะห์บอกว่าการละหมาดญะมาอะห์นั้นการละหมาดรวมกันนั้นถือว่าเป็น มุอักกัด นะชอบให้กระทำอย่างยิ่ง นะชอบให้กระทำอย่างยิ่ง แต่ไม่ถึงขั้นฟัรดู ประเภทที่สองก็คือมันดูบ มัชรูอะ มัชรูอะนะถ้ามัชรูอะนี่ก็แปลว่ามันมีมาจากบทบัญญัติในอิสลาม เช่นการถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัส อันนี้เป็น มันดูบมัชรูอะตาม ทัศนะของอิหมัมฮานาฟียะห์ อันต่อมาก็คือมันดูบ ซาอิดนะ เช่นการกินดื่ม การเดินการนอนการสวมเสื้อผ้าและอื่นๆที่เป็นเรื่องของการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ตามแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียกว่ามันดูบซาอิด นี่คือการแบ่งของ กลุ่มฮานาฟียะห์ แต่เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่า อัดดุรุลมุคตาร์ อัด ดุรุลมุคตาร์ของอิบนุอาบิดีนเนี่ยก็ได้เลือกเอาทัศนะ นะของจุมฮูรนักวิชาการส่วนใหญ่ โดย ทั้งสองพี่น้องครับ นะ โดยทั้งสองเนี่ย ได้ กล่าวว่าไม่มีข้อจำแนกระหว่างมันดูบ หมายความว่าพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับอิบนุอาบิดีนได้บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นคำว่ามันดูบมุสตะฮับอันนัฟหรือว่านาวาฟิล หรืออัตตะตะวุร อัตตะตะวะไม่ใช่ตะตะวุรตะตะวะ นะ ที่เป็นที่ผมเอ่ยชื่อมาเมื่อกี้นะมันก็คือความหมายเดียวกันทั้งนั้นแหละ ไม่ได้มีความแตกต่างกันแต่ประการใดเลย นะคือการ ไม่ปฏิบัติตามการละทิ้งนั้น นะถือว่าเป็นการปฏิบัติตาม ตรงกันข้าม กับสิ่งที่ดีกว่า นะบางทีคนที่ไม่ปฏิบัติตามคนที่ละทิ้งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดบางครั้งนะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเกลียด แต่ไหนมันดีกว่าล่ะพี่น้อง คนที่ไม่ทำสุนัตกับคนที่ทำสุนัตพี่น้องอันไหนดีกว่าพี่น้องตอบเหมือนกันหมดดีกว่าก็คือคนที่ทำสุนัต ปลอดภัยไหมปลอดภัยถามว่าปลอดภัยยังไง พี่น้องครับจำหะดีษนบีบทหนึ่งได้ไหม ที่นบีเรียกมาในวันกิยามะห์นบีจะถามเรื่องอะไรก่อนเลยเรื่องละหมาดฟัรดู5เวลา แล้วนบีก็ถามมาลาอิกะฮ์ต่อว่าไอ้คนคนนั้นน่ะคนที่เอามาสอบนี่นะเรื่องละหมาดฟัรดู5เวลาเนี่ย นะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าถ้าเกิดมันดีละหมาดดีนะอย่างอื่นจะดีไปด้วยแต่ถ้าเกิดละหมาด ไม่ดีฟาซาดัตมีข้อบกพร่อง นะ ในหะดีษ บทหนึ่งก็บอกต่อว่าไปดูซิ มีอะไร มีสุนัตไหม เพื่อที่จะเอามาเติมเต็มพี่น้องไอ้ข้อบกพร่องต่างๆหมายความว่าคนคนหนึ่งที่ละหมาดฟัรดูเนี่ย คะแนนเต็มอาจจะมี100แต่ถามว่าเอาจริงๆนะละเต็ม100ไหมพี่น้อง มันก็อาจจะมีรอกาสที่2มีแวบไปบ้างวิสวัตไปบ้างใช่ไหม บางทีอ่านฟาติฮะห์ลิ้นรัวไปบ้าง บางทีเป็นไงตอมานีนะหายไปบ้างบางอันบางครั้งแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ถูกตัดคะแนนไป แต่ถามว่าละหมาดซ้อไหมซ้อ แล้วทำยังไงแหละที่มันโดนตัดคะแนนไปเนี่ยก็เอาสุนัตนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสุนัตรอวาติบรอมาดดูฮาละหมาดสุนัตเอามาเติมให้ฟัดดูนั้นเป็นไง ครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นคนที่ทำสุนัตเนี่ย นะ ก็หมายความว่าคนที่อะไร มีผลบุญสำรองเอาไว้ นะ เหมือนมีผลบุญสำรองไว้สำหรับกรณีที่ฟัดดู แต่ไม่ใช่หมายความว่าโอ้อาจารย์จะแสดงว่าคนที่มันไม่ทำสุนัตเนี่ยฟัดดูมันคงต้องเป๊ะ ส่วนใหญ่จะเละพี่น้อง <laughs> คนที่ทำสุนัตนั่นแหละคือคนที่ทำฟัดดูดี แต่ส่วนคนที่ไม่ทำสุนัตเลยนะส่วนใหญ่ฟัดดูก็อาจจะไม่ค่อย ได้เรื่องด้วยอันนี้พอพูดถึง มุมมองนะเพราะคนที่เป็นคนดีเนี่ยพี่น้องคนที่เป็นคนที่พัฒนาตัวเองเนี่ยนะคนที่อยู่ในหลักการศาสนาเนี่ยเขาจะทำทั้งฟัรดูและก็สุนัต นะครับอ่ะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.